สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ มามาแล้วเสียงแก้วแก้วย่าจ๋าคนเก่าคนเดิมค่ะพี่น้อง เพิ่มเติมมื้อนี้แต่งตัวหรูหราแหน่จักหน่อย หรูหรามาเฮา <laughs> สิไปไสพี่น้องว่าเอาพี่น้องมาทายกันดูจ้าว่ามื้อนี้สิพาไปไสอืม แต่งตัวหวีผมทรงแสกหน้า พี่น้องมื้อนี้ย่าจ๋าสิพามาลงเรือกินอาหารในเรือจ้าพี่น้องจ้าอาหารทะเล อาหารบุฟเฟ่ต์มีหลายอย่างหลายแนว ซื้อตั๋วเที่ยเดียวแล้ว พร้อมทั้งอาหารจ้าพี่น้อง นั่งเรือไปสองชั่วโมงครึ่ง ไปกลับเนาะจ้าเนาะมาฮอดแล้วก็ต้องอั่นรอท่าหลานสาวก่อนหลานหลานสาวกับหลานเขยเพิ่นสิมานัดพ้อกันอยู่นี่จ้า อ่าเดี๋ยวพี่น้องสิพาไปเบิ่งกันจ้า นี่จ้า เรือสามลำมีสามลำสิออกกินอาหารแต่ว่าพุ่นพวกย่าจ๋าไปลำพุ่นลำที่สามจ้าอืม เกรินเทบู เกิน เกิดเกินเทบู
Göteborg.
เอ่อ พุ่นไปค่ะลำที่สามจ้าพี่น้องอืม
Vi ska åka Sankt
สเตสเตน
Strömma.
สเติมมา
Strömma. Företag heter Strömma.
เออสเติมมาชื่อร้านเออสเติมมาอันนี้สองอันนี้สเติมมาอันนั้นเป็นของยอตบอยเพิ่นแล่นรอบอันแล่นรอบเมืองจ้ะพี่น้องจ๋าอืม นะเพิ่นสิพาไปกินอาหารเนาะพี่น้องเนาะ โอ๊ยอ่านภาษาก็บ่ตกเป็นตาอยากอายเนาะพี่น้องออกคลิปอย่างดีว่าซั้นเอ้อก็ช่างเถาะข้อยบ่รู้ก็คือบ่รู้ล่ะพี่น้องบ่ต้องปิดบังเจ้าของบ่ต้องอายดอกเนาะ อันนี้คือแม่น้ำ แม่น้ำทะเลเข้ามาในเมืองจ้ะพี่น้องจ๋าเข้ามาในเมือง พู้นก็อยู่ฝั่งพู้นบัดนี้ลงจากเรือแล้วสิพากันไปเที่ยวงานไทยจ้ะพี่น้องจ๋า พวกนักร้องเต๋าสมชายกับสาวปานมาบ่มื้อนี้ แล้วก็กับอั่นไผดอกรักดวงมาลากับผู้ใดแหน่หลายคนอยู่จ้ะพี่น้องจ๋าก็เลยสิพากันไปเที่ยว ตอนนี้มาฮอดแล้วก็เลยมานั่งท่าหลานสาวก่อน อืม นั่งท่าหลานสาวหลานเขยก่อน บ่รู้ว่าเพิ่นนอนอยู่โรงแรมบ่รู้ว่าเพิ่นสิตื่นมาทันส่ำใด ก็นัดกันหม้องนี้ล่ะจ้าพี่น้องจ๋า อืม พาพี่พาน้อง มาเบิ่งมาชมโดนโดนนานทีค่อยสิได้ออกมาเนาะพี่น้องเนาะ อืม โดนโดนบ่แม่นโดนล่ะพี่น้องหลายแล้ว จนสิยี่สิบปีแล้วค่อยได้มาอยู่นี่นี่ล่ะเพิ่งสิลงครั้งแรก แต่คุณลุงก็ชวนหลายเที่ยแล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่าก็หั้นบ่มาจักเที่ย <laughs> แต่ว่าเที่ยนี้เพิ่นเป็นอั่น ช่วงที่ไฟไฟที่บังคับ ช่วงนี้เป็นไฟต์บังคับจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> เพิ่นเซอร์ไพรส์เพิ่นเซอร์ไพรส์เมื่อวานก็ซื้อดอกไม้มาเซอร์ไพรส์แล้ว เที่ยวนี้เป็นเที่ยวเซอร์ไพรส์ข้อยบ่ไปบ่ได้ข้อยซื้อตั๋วแล้วว่าซั้นเพิ่นว่า ก็ต้องมานำเพิ่น บ่รู้ว่าสิกินอิหยังลงเรือไปเบิ่งก่อนอาหารการกินเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องไปกินเรื่องบุฟเฟต์นี่บ่คุ้มค่าดอกพี่น้อง นอกจากไปเอาบรรยากาศ พาพี่พาน้องมาเที่ยวมาชมเนาะค่ะเนาะพี่น้อง มาอยู่ไกลไกลต่างบ้านต่างเมือง พอได้ให้ไทบ้านไทเมืองเพิ่นเห็นนำ บ่แม่นว่ามาอวดมาอ้างเด้อพี่น้อง อยากมาให้พี่น้องเห็นบรรยากาศเด้อจ้าเด้อ ให้พี่น้องพามาเห็นบรรยากาศการเป็นอยู่ เออ อยู่ในเมืองต่างแดนพี่น้องจ๋า เอาสำหรับคลิปนี้ย่าจ๋าก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เอาติดตามคลิปต่อไปว่าสิเห็นหยังเจอหยังจ้า สำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ